อะไรจะปิดก็ปิดไปแต่เซเว่นปิดไม่ได้ สวัสดีครับ วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คืนวันจันทร์ที่ผ่านมาดัชนีหุ้นดาวโจนส์ปิดลบลงมา ห้าร้อยแปดสิบสองจุดศูนย์ห้า จุด คิดเป็น สามจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ปิดตลาดไปที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดเก้าสาม จุด สาเหตุก็เป็นเพราะว่า วุฒิสภาของสหรัฐอเมริกาไม่มีความคืบหน้าในการผ่านแพ็กเกจมูลค่า หนึ่ง ล้านล้าน ยู เอส ดอลลาร์ ในการช่วยเหลือเรื่องของโควิด สิบเก้า แต่ยังไงก็ตามแต่ก่อนหน้านี้ทางธนาคารกลางของสหรัฐหรือว่าเฟด ก็มีการผ่านมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการอัด คิว อี เข้าไปในระบบแบบไม่จำกัดวงเงิน เข้าไปซื้อพันธบัตรรัฐบาล แล้วในขณะเดียวกันก็เข้าไปซื้อหุ้นกู้ของบริษัทเอกชนด้วย แบบไม่จำกัดวงเงิน สิ่งที่เฟดทำเป็นสิ่งเดียวที่สหรัฐอเมริกาสามารถทำได้ประเทศเดียวในโลก นั่นก็คือการพิมพ์เงินพิมพ์ธนบัตรออกมาแบบไม่จำกัดวงเงิน แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องมีทองคำค้ำประกันเหมือนกับประเทศอื่นๆ ประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศเดียวที่ทำได้ กลับมาที่หุ้นไทยกันบ้าง หุ้นไทยหลังจากที่ร่วงลงไป หนึ่งร้อยสอง จุด สาเหตุก็เป็นเพราะว่ามีข่าวหรือว่าประเทศไทยจะประกาศใช้เคอร์ฟิว เพราะฉะนั้นหุ้นไทยร่วงระนาว กลุ่มธนาคารโดนหนักที่สุด ก็อย่างว่าล่ะครับ หุ้นกลุ่มธนาคารว่ากันว่าอาจจะมีการลดดอกเบี้ยนโยบายลงไปอีกครั้งหนึ่งในการประชุมกนง.ครั้งต่อไป ลงไปแค่ ศูนย์จุดสองห้า เหลือ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ มันยังไม่สุด เพราะฉะนั้นหุ้นกลุ่มธนาคารก็ยังลงต่อไป แต่หุ้นกลุ่มที่ลงหนักที่สุดในรอบนี้ คือหุ้นกลุ่มที่เป็นห้างสรรพสินค้า อย่างเช่น ซี อาร์ ซี ซี พี เอ็น Home Pro Do Home แล้วก็ Global พวกนี้ฟลอร์ทั้งสิ้น สาเหตุก็เป็นเพราะว่าตอนนี้ห้างสรรพสินค้าแทบทั้งหมด ปิดทำการ ส่วนหุ้นที่ได้รับผลประโยชน์จากนโยบายปิดเมืองกลับกลายเป็นหุ้นของ CPALL เพราะอะไรจะปิดก็ปิดไปแต่เซเว่นปิดไม่ได้ เพราะว่าเซเว่นอีเลฟเว่นกลายเป็นแหล่งกระจายสินค้าเข้าไปสู่ชุมชน คนทุกคนตอนนี้มุ่งหน้าเข้าไปสู่เซเว่น ไม่ว่าจะเป็นซื้อบะหมี่สำเร็จรูปหรือว่า อาหารสำเร็จรูปอื่นๆ มุ่งไปที่เซเว่นทั้งนั้น และในขณะเดียวกันหุ้นอีกกลุ่มหนึ่งที่ได้รับผลประโยชน์จากนโยบายปิดเมือง ก็คือเรื่องของ work from home นั่นก็คือหุ้นกลุ่มสื่อสาร Advanced InTouch ทรู ดี แท็ก พวกกลุ่มนี้ได้รับผลประโยชน์ทั้งสิ้น ไม่ว่าใครจะติดโควิด แต่สื่อสารไม่ติดโควิด เนื่องจากทุกคนที่อยู่บ้านล้วนใช้อินเทอร์เน็ตใช้มือถือทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นหุ้นกลุ่มนี้เป็นหุ้นที่ยังไปได้ น่าจับตานะครับ CPALL Advanced InTouch ทรู ดี แท็ก กลุ่มนี้ยังพอไปได้ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ